วิธีการพากย์เสียงในคลิปวีดีโอได้ยังไง หากพี่ๆทำคลิปสั้น หรือทำคลิปยาวแต่ว่าไม่ยาวมาก น้ำหวานจะพาทุกคนไปพากย์เสียง โดยการใช้ Facebook ของเรานั้นในการพากย์เสียงนะคะ ไปดูขั้นตอนวิธีการทำเลย ง่ายๆ นิดเดียวเลยค่ะทุกคน แต่ทุกคนนะคะ ถ้ากลัวจำไม่ได้ทุกคนจะต้องเซฟเอาไว้นะคะ หรือบันทึกเป็นรายการโปรด วิธีการบันทึกเป็นรายการโปรด ทุกคนฟังคลิปนี้อยู่ ให้ทุกคนมองที่ไข่ปลา 3 จุดตรงนี้นะคะ แล้วจิ้มเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นให้เขียนคำว่าบันทึกคลิปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยค่ะ
ให้ทุกคนเข้ามาที่หน้า Facebook ของตัวเองนะคะ จากนั้นแล้วเห็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ไหมคะ จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเห็นคลิปรีลไหมคะ จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ ให้ทุกคนเลือกคลิปวิดีโอของตัวเองที่จะนำไปพากย์ แล้วจากนั้นให้ทุกคนจิ้มคำว่าเพลงค่ะ ตัวโน้ตตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากนั้นทุกคนเห็นคำว่าเพิ่ม voice over ไหมคะ ฟังอีกครั้งนะคะ เพิ่ม voice over ให้ทุกคนจิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ ให้ทุกคนพากย์เสียง วิธีการพากย์เสียงก็คือ ตัวสีขาวๆของเราตรงนี้นะคะ ไปอยู่แถบที่ไหนแสดงว่าเราเริ่มพากย์แล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้หากเราต้องการพากย์ส่วนจังหวะกลาง ให้เรานำไม้สีขาวตรงนี้มาไว้ที่กลาง แล้วหลังจากนั้นให้เราจิ้ม ลบ วิธีการพากย์ให้ทุกคนจิ้มแช่ แล้วก็พูดไป ถ้าพอแล้ว พอใจแล้วให้ทุกคนยกมือขึ้น จากนั้นถ้าทุกคนคิดว่าโอเค ให้ทุกคนนะคะ กดเรียบร้อย หรือถ้าทุกคนคิดว่าไม่เอาอยากเริ่มใหม่ ให้ทุกคนกดยกเลิก แล้วหลังจากนั้นลบค่ะ ถ้าทุกคนคิดอยากจะเพิ่ม ฟังใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำหวานจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศข้างหลังกันนะคะ พื้นที่สีเขียวค่ะ จากนั้นน้ำหวานก็หยุด กดเรียบร้อย มาฟังกัน เดี๋ยวน้ำหวาน
สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำหวานจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศข้างหลังกันนะคะ พื้นที่สีเขียวค่ะ
อันนี้คือน้ำหวานพากย์ หากทุกคนนะคะ โอเคแล้วพอใจนะคะ ในส่วนตรงนี้เนาะ หากทุกคนคิดว่า เอ๊ะ เสียงที่ตัวเองพูดแล้วไม่เพราะเลย หรืออยากจะกลับไปแก้ไข
สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำหวานจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศ
ถ้าเสียงของทุกคนเปิดไปแล้วรู้สึกว่าไม่โอเค ให้ทุกคนจิ้มคำว่าแก้ไขตรงนี้นะคะ จากนั้นให้ทุกคนเลื่อนไมค์มาตรงนี้อีกครั้งแล้วกดยกเลิกเลย ไอ้ที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะ แล้วจัดการพากย์ใหม่ได้เลย หากโอเคแล้วกดเรียบร้อยนะคะ จากนั้นแล้วกดส่งไปเลย เดี๋ยวน้ำหวานจะพาทุกคนมาบันทึกคลิปวิดีโอนี้นะคะ เซฟเอาไว้ดูเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเข้าไปที่หน้าช่องของเราก่อน ทุกคนเห็นขีดสามขีดตรงนี้ไหมคะ ทุกคนจิ้มเข้าไปนะคะ จากนั้นแล้วนะคะ ให้ทุกคนมาที่บันทึก บันทึกไว้ อันนี้คือคลิปวิดีโอที่เราบันทึกไว้จะอยู่ในหน้านี้นะคะ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะคะ มือใหม่ที่ยังไม่รู้เหมือนกัน